ดีครับวันนี้เราก็จะมาดู ครอบครัวพี่หนวดนะครอบครัวพี่หนวดเขามาขายน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นะคะ ใครสนใจก็มากินได้ขายทุกวันนะนี่หน้าบ้านพี่หนวดนะแล้วก็ทุกวันอาทิตย์ที่ตลาดนัด บ้านท่ากลางนะคะ
อยากใช้ระเบิดปะ
นี่ ผู้ช่วยผู้ช่วยหลายคนเลยนะ
หวัดดี เย้
ผู้ช่วยมีแต่ตัวแสบๆทั้งนั้นเลยนี่
ว้าวพื้นขิง คือต้นคริสต์มาส นี่คือต้นคริสต์มาส
อ๋อคือคือลิงแต่วันนี้ถือกล้วยแม่ถือคือคือลิงหน่อยแต่ เขาอยากช่วยนะคะ เด็กๆอยากช่วย นี่นะคะร้าน กำลังขนนะถ้าเกิดว่าเสร็จยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึง นี่นะคะหลังจากที่ยกของมาเสร็จเรียบร้อยเขาทำงานแล้วเขาก็กินข้าวนะคะ <laughs> ไหนไหนเมนูของพวกหนูเป็นอะไรคะ โอ้ เป็นต้มข่าไก่นะคะกับผัดปลาดุก
ผัดเผ็ด
อร่อยไหมคะไหนทำท่าอร่อยสิ <laughs> นี่ คนหล่อ อันนี้แม่แอนอีแม่แอนนี่แม่ตะโปด <laughs> หลังจากที่กินแล้วเราก็จะไปขายของนะคะสู้ไหมคะ มันสู้ไหมคะ สู้ สู้ <laughs> สู้แบบเหมือนจะไม่ไหว <laughs> นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะร้านของเรา น้ำมะพร้าวน้ำหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดู มีมะพร้าวสดนะคะ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะคะ นี่เป็นนมน้ำมะพร้าว เป็นนมหมีปั่นด้วยนะคะ นี่เป็นนมสด มีไข่ไก่ด้วยแผงละร้อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มีข้าวหมากด้วยนะคะ ข้าวหมาก ข้าวหมากก็สิบบาท วุ้นมะพร้าว วุ้นมะพร้าวน้ำหอม สิบบาท แล้วก็น้ำมะพร้าวด้วยก็สิบบาทนะคะ อืม เราจะปิดไว้ก่อน แดดมันส่อง เนี่ยค่ะ มะพร้าวเป็นทลายเลยเนอะ มีกล้วยด้วยนะคะ กล้วยหอมนะคะ พนักงานของเราก็พักผ่อนแล้วนะคะ พนักงานอยู่ในโหมดพักผ่อนนะ <laughs> นะคะ มา วันนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ